เช้าวันนั้น หมู่บ้านหนองยิ้มยังชื้นแฉะจากฝนเมื่อคืน เสียงเด็กชายกล้าดังลั่นจากลานหน้าโรงเรียนทำให้ทุกคนหันมามอง ครูอาร์ตรีบเดินเข้ามาดู และพบว่าบนพื้นดินเปียกนั้น มีรอยเท้าคนเรียงเป็นแนวยาว ลากไปจนถึงฝาผนังห้องเรียน ก่อนจะปีนขึ้นไปสูงแล้วหายไปเฉยๆ ครูใช้สายตาสังเกต รอยเท้านั้นใหญ่กว่าของเด็กและลึกกว่าปกติ ราวกับคนที่เหยียบเดินมาจากโคลนหนักๆ ไม่นาน ป้าใจกับลุงโต้งที่อยู่ร้านชำใกล้ๆ ก็เดินเข้ามาดูด้วย ป้าใจมองรอยเท้าแล้วส่ายหน้าพูดเสียงเบาว่า มันไม่ปกติแน่ แต่ลุงโต้งกลับหัวเราะว่าอาจเป็นรอยภารโรงที่เดินมาตอนฝนตกก็ได้ แต่พอครูอาร์ตเอามือแตะใกล้ๆ เขากลับพบว่าโคลนยังไม่แห้ง เหมือนมีใครเพิ่งเดินผ่าน ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ เด็กๆยืนกันเงียบ สายตาทุกคู่ค่อยๆหันไปทางคอกควายหลังโรงเรียน ที่นั่นเจ้าคำพอยืนมองอยู่ นิ่งเหมือนกำลังรู้บางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ ครูอาร์ตเริ่มขมวดคิ้ว เขาเดินถือไฟฉายไปทางรอยเท้านั้น แสงไฟสะท้อนกับผนังสีซีด และสิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนเงียบงัน บนฝาปูน มีรอยมือเปื้อนดินสองรอยใหม่ ปรากฏอยู่ข้างรอยเท้าเดิม ราวกับมีใครบางคนเพิ่งแตะมันเมื่อครู่ เสียงลมพัดแรง ใบไม้ไหว ควายคำพอร้องเบาๆ ความเย็นแผ่ไปทั่วลาน ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบแน่